ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและกฎที่ยืนยันอยู่คู่กับโลกเราตั้งแต่โลกเราเกิดขึ้นมาเนี่ยคือกฎแห่งกรรม พอสุดท้ายแล้วเนี่ยฆ่าเพื่อตัวเอง
อืม
ยิ่งดิ่ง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 ลงไป
ไม่มีทางที่ชีวิตจะจะเกิดดีขึ้นได้เลย
ใช่ครับ
เขาโดนไปแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินละคดีจะพลิกล็อกอาจารย์ว่า เขาจะมีสิทธิ์ดิ้นและรอดไหมคะ
ขอพูดเป็นกลางๆแล้วกันอาจารย์
ค่ะ
ในในเรื่องราวเนี่ย ของกฎแห่งกรรมก็ดีแล้วก็เรื่องราวของกฎหมายก็ดีที่มีความศักดิ์สิทธิ์และคู่ขนาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับโลกใบนี้และเป็นที่พึ่งของคนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างแท้จริง
ค่ะ
ผมขอโฟกัสไปที่เรื่องราวของจะอะไรก็แล้วแต่อาจารย์
ค่ะ
กฎที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและกฎที่ยืนยันอยู่คู่กับโลกเราตั้งแต่โลกเราเกิดขึ้นมาเนี่ยคือกฎแห่งกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น รอดูตอนจบครับอาจารย์เพราะทุกอย่างในโลกใบนี้มีคำว่าอวสานและตอนจบบริบูรณ์นะอาจารย์
ค่ะ จิตใจก็ไม่รู้ทำด้วยอะไรนะคะไม่ค่อยละอายเกรงกลัวต่อบาปฆ่าคนเหมือนฆ่าผักฆ่าปลาอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนใจร้ายขึ้นคะ
ครับ มันถึงข่าวที่ถ้าเกิดเป็นทางศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยุคที่จิตใจต่ำแล้วมองตัวเองสำคัญ
ค่ะ อืม
กว่าทุกสิ่งทุกอย่างเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คือกึ่งพุทธกาลเขาต้องใช้คำนี้เนาะตามตำนานตาม
ค่ะ
กึ่งพุทธกาลเป็นต้นไปเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยแทบจะกินเนื้อด้วยกันเองเขาเรียกว่ายุคมิกสัญญีอาจารย์
โอ้โห
นะแทบที่จะเอาทำทุกสิ่งทุกอย่างมาได้เพื่อตัวของเขาเองเนี่ยอันนี้มันมีจริงและมีเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เหยียบหัวเหยียบไหล่เหยียบทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้
เพื่อให้ตัวเองขึ้นมาได้
ใช่ครับ
ไม่ไม่อับไม่อายเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะ ครับประมาณนี้
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรวมไปถึงฆ่าคนด้วยกันเอง
อืม
มันมีระดับเลเวลของความผิดบาป ยังไงบ้างอาจารย์อธิบายได้ไหมคะ
การฆ่าคนนี้ก็ถือว่าเป็นปาณาติบาตครับผมแต่ฆ่าสมมุติฆ่าสัตว์เนี่ยนะครับยังอ้างได้ว่าเอามาทำเขาเรียกว่าเอามากินเอามาบริโภค
อืม เออทุบหัวปลาช่อนอย่างเงี้ยเดียนต้องกินน่ะ
นะ เอามาบริโภคเอามาเพื่อเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้
เออ
เจริญเติบโตต่อไปนะครับผม
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือฆ่าฆ่าเพื่อปกป้องปกป้องพิทักษ์แผ่นดินรักษาแผ่นดินอันดับสามเนี่ยคือฆ่าเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อเกมกีฬาเริ่มบาปแหละคนส่วนใหญ่ลืมไปว่าฉันก็ทำให้ชีวิตเขาหมดไปแต่ลืมอย่างหนึ่งก็คือความบาป
ค่ะ อืม
พอสุดท้ายแล้วเนี่ยฆ่าเพื่อตัวเอง ยิ่งดิ่ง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 ลงไป
ไม่มีทางที่ชีวิตจะจะเกิดดีขึ้นได้เลย
ใช่ครับ